สวัสดีครับ ช่วงของรายการ The Leader Insight ในช่วงนี้นะครับ มาพบกับคุณวีระศักดิ์ โควสุรัตน์ ประธานสภาลมหายใจกรุงเทพนะครับ จะมาจับตาเรื่องของดินฟ้าอากาศนะฮะ อาจารย์บอกว่า ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างสุดขั้วนะฮะ ตอนนี้หลายคนบอกว่าโอ้ฝนมาตกช่วงปลายฤดูฝนเนี่ยฉ่ำทีเดียว มันมีสาเหตุจากอะไรโลกร้อนเกี่ยวข้องไหมนะครับ สวัสดีครับอาจารย์วีระศักดิ์ครับ
สวัสดีครับคุณจิระครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าคนไทยช่วงนี้ก็จะตื่นตัวนะครับโดยเฉพาะในปีลานินญาเนี่ยเวลามันเปียกเนี่ยเราจะเห็นได้ง่ายตามองเห็นร่างกายสัมผัสอากาศเย็น
อ่า
แล้วก็จะรู้สึกว่าห่วงน้ำท่วม
อ่า
แล้วก็ได้เห็นข่าวน้ำท่วมในภาคเหนือบ้างในภาคอีสานบ้าง
ครับ
แต่เดี๋ยวพอปลายปีก็จะน้ำท่วมภาคใต้อันนี้ก็จะเป็นของที่เหมือนกับปลุกตื่น ทุกปีนะ แต่ปีนี้มีข้อมูลที่ใหม่ ที่น่าสนใจมาแชร์ครับ
ครับ
อย่างแรก สี่สิบ ปีมาแล้วที่นักวิทยาศาสตร์จับตาดูแผ่นน้ำแข็งที่มันหลุดออกมาจากขั้วโลกใต้มันหลุดมาแล้วหลายแผ่นนะแต่แผ่นที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเขาตั้งชื่อมันว่า เอ ยี่สิบสาม
อืม
ไอ้เจ้า เอ ยี่สิบสาม เนี่ยมันก็หลุดออกมาจากแผ่นน้ำแข็งใหญ่ของแอนตาร์กติกแล้วมันก็หมุนวนวนวนรอบตัวมันไปเรื่อยๆ มันแผ่นใหญ่แค่ไหน
ฮะ
แผ่นใหญ่กว่ากรุงเทพบวกปริมณฑลทั้งหมดนะครับ
โอ้โห <chuckles>
แผ่นใหญ่กว่านะ
แล้วมันลอยน้ำได้เหรอครับ
ไม่ใช่เท่ากันแล้วมันลอยน้ำ
มันลอยน้ำมาเหรอครับ
แล้วแผ่นเบ้อเร่อเทอะท่าแล้วมันหนานะหนาเบ้อเริ่มเลยล่ะ
ครับ
มันก็ลอยอย่างเงี้ยอยู่ค่อยๆละลายไปช้าๆสี่สิบปีมันก็ยังละลายของมันอยู่ ปีนี้อาทิตย์ที่แล้ว มันหักแล้วครับ
อืม
แปลว่า มันละลายจนถึงจุดเปราะบาง มันหักแล้วพอมันหักแล้ว ตอนนี้มันจะกลายเป็นก้อนน้ำแข็งเล็กๆแล้วมันทีนี้มันจะละลายเร็วมาก แล้วมันจะหายไป อันนี้เป็น ดัชนีชี้วัดที่หนึ่งนะ ว่ามนุษย์เราเพิ่งเคยเห็นไซส์นี้หลุดออกมา แล้วหัก
อืม
แต่ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือมันยังไม่ได้เพิ่มน้ำหนักเข้าไปในน้ำทะเล เพราะมันหลุดออกมาแล้วมันลอยแล้วมันก็กดน้ำแข็งแหละ
อืม
ผมเคยยกตัวอย่างนะครับว่า สำหรับท่านผู้ฟัง ถ้าลองสั่งน้ำแข็งเปล่ามาที่ร้าน เอาน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลย แล้วก็รินน้ำลงไปให้มันเต็มปริ่มตรงขอบเลย แล้วรอมันละลาย น้ำจะไม่ล้นแก้วออกมา
อ๋อเหรอครับ
นะ เพราะปริมาตรมัน เมื่อน้ำแข็งละลายเนี่ย
อืม
มันมีอากาศอยู่ในน้ำแข็ง
อืม
และน้ำแข็งได้กดน้ำหนักลงไปในน้ำแล้วเพราะฉะนั้นน้ำที่มีอยู่เนี่ย ที่เติมเข้าไปจากน้ำแข็งละลายเนี่ย จึงไม่เกินไปกว่านั้นหรอก
อืม
ถ้ามันจะมีอะไรน้ำที่มันอยู่ที่ตรงก้นด้านนอกอยู่บ้างอันนั้นคือ การควบแน่นของอากาศที่ไปโดนขอบแก้วแล้วมันเย็นแล้วมันก็เลยเป็นหยดน้ำลงไปอันนั้นไม่ใช่น้ำออกมาจากข้างในในแก้วนะครับ ดังนั้น เอ ยี่สิบสาม ก็คือน้ำแข็งเปล่า ที่มัน
<chuckles>
ลอยอยู่ในแก้วน้ำที่รินน้ำจนเต็มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต่อให้มันละลายหมดมันก็ไม่ได้เพิ่มยกระดับน้ำทะเลหรอก
ครับ
แต่มันหักแล้วนะมันบอกได้ว่า แปลว่าอุ่นขึ้นเยอะนะ นั่นเรื่องแรก เรื่องที่สอง คนที่ศึกษาเรื่องภูมิศาสตร์อากาศ จะรู้ว่า บรรดาแหล่งกำเนิดพายุทั้งหมด ที่ผลิตเยอะที่สุดคือตอนเหนือของเกาะลูซอนของฟิลิปปินส์ นี่คือแหล่งกำเนิด ของพายุของโลกเลย มันเป็นเขตขนาดทะเลที่ใหญ่ แล้วก็โดนแดดร้อนทั้งปี แล้วพอมันปั๊บไอน้ำระเหยขึ้นมามากๆมันก็เพิ่มมวลให้กับอากาศ แล้วมันก็จะเริ่มค่อยๆกลายเป็นพายุหมุนของมันเอง แต่สังเกตนะครับ มัน พายุใดที่เกิดขึ้นเหนือเส้นศูนย์สูตรมันก็จะวิ่งพายุทุกอันอ่ะมันจะวิ่งเข้าหาฝั่ง
ครับ
เพราะฝั่งเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ อากาศตอนกลางวันร้อนกลางคืนเย็นว่างั้นเถอะ มันก็จะคลายความร้อนคลายอะไรต่างๆได้เร็วส่วนที่มันอยู่ในทะเลเนี่ยอากาศมันค่อนข้างมันจะ มี มีความนิ่งหน่อย มันก็จะวิ่งเข้าหาไอ้จุดที่มันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนั่นแหละมันก็พุ่งเข้าไปหาเพราะนั้นในเฮอริเคน ใน มหาสมุทรแอตแลนติก ก็เข้าฝั่ง ปริมาณของเฮอริเคนเข้าอเมริกานั้นเนื่องจากเขาเป็นมีสถานีถ่ายทอดข่าวเยอะไประดับโลกเราเลยรู้เรื่องเฮอริเคนไปด้วยจริงๆมันคืออันเดียวกันกับที่พายุไต้ฝุ่นที่เกิดขึ้นในแปซิฟิกนั่นแหละมันอันเดียวกันเพียงแต่ว่ามันวิธีเรียกชื่อคนละชื่อ
อืม อืม
ถ้าหากว่ามันไปเกิดขึ้นในพายุลมหมุนแบบนี้ในมหาสมุทรอินเดียซึ่งเป็นมหาสมุทรที่อุณหภูมิอุ่นกว่ามหาสมุทรอื่นเพราะส่วนใหญ่ของมหาสมุทรอินเดีย อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรและเหนือขึ้นไปปุ๊บก็โดนแผ่นดินอินเดียเลย
อืม
พายุที่เกิดเป็นลมหมุนที่นั่นจึงเรียกมันว่าไซโคลน ตกลงสามชื่อนี้จริงๆมันอาการเดียวกัน คือพายุหมุนความเร็วและมุ่งเข้าสู่ฝั่ง และมันก็จะไม่เคยข้ามขั้วมันจะไม่เคยข้ามเส้นศูนย์สูตร บัดนี้เริ่มมีลมที่ข้ามเส้นศูนย์สูตรได้แล้วครับ นักวิทยาศาสตร์ยังไม่ได้ให้คำอธิบาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าทำไมมันถึงเก่งขึ้น
อืม
แต่ว่า แรงหมุนของโลกเนี่ยที่หมุนจากซ้ายไปขวา ทิศตะวันออกมันถึงได้อยู่ทาง ทางขวามือของแผนที่เราเสมอเวลาเรามองนะ
ครับ
ญี่ปุ่นได้เห็นพระอาทิตย์ก่อนใครนิวซีแลนด์ได้เห็นพระอาทิตย์ก่อนใคร มันก็หมุนแบบนั้นแรงเหวี่ยงอันเนี้ย พลังมันสูงอยู่ที่ เส้นศูนย์สูตรของโลก ลมที่มันเกิดหมุนอยู่นั้นเนี่ยพอมันเจอแรงเหวี่ยงเนี่ยมันก็ มันก็เด้งกลับมันก็ถอยออกไป บัดเนี้ย มันข้ามละ แต่ยังไม่มีใครอธิบายให้ฟังรู้เรื่องง่ายๆนะว่าทำไมมันถึงข้ามได้ ข้อสันนิษฐานอันหนึ่งก็คือว่า เนื่องจากอุณหภูมิของโลกที่ร้อนขึ้นทะเลก็ร้อนขึ้นการระเหย ทุกๆหนึ่งองศาเซนติเกรดที่เพิ่มขึ้นของโลก ทำให้น้ำกลายเป็นไอน้ำระเหยขึ้นไปเนี่ยเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
พอมันเพิ่มเจ็ดไม่ใช่น้อยนะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่น้อยนะ
เยอะ เยอะครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปปั๊บเนี่ยจากลมเบาๆมันจะมีน้ำหนักเป็นมวลละ พอน้ำหนักเป็นมวลเนี่ยมันอาจจะอาจจะนะยังไม่ได้เป็นคำอธิบาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันอาจจะมีพลังแรงขึ้น ที่แน่ๆคือมันกลายเป็นเรนบอม
อืม
พอมันขึ้นไปแล้วมันก็กลายเป็นความชื้นแต่ไม่ใช่เมฆนะมันเป็นความชื้นเฉยๆที่อยู่บนท้องฟ้านั้นเนี่ย เมื่อมันขึ้นไปสูงพอมันอากาศข้างบนมันเย็นจัดมันก็จะกลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำแต่ว่าลมที่พีอยู่เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอในการผลักมัน ไปเข้าไปในแผ่นดินลึกๆก็จึงทำให้ กลายเป็นเรนบอมในทะเล ฝนตกในทะเลไม่มีใครได้ประโยชน์เลยพวก ประมงเดินเรือเขาไม่มีใครอยากได้ฝน คนที่อยากได้ฝนคือคนที่อยากได้น้ำจืด คนที่อยากได้น้ำจืดคือใครหนึ่งคนบนเกาะ สองคนบนฝั่ง สามคนที่อยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดิน เพราะนี่คือความชื้นที่เขาต้องการ
ครับ
มันเริ่มไม่ค่อยมาหรือมาแล้วก็
อืม
ไปตกที่ตรงชายชายฝั่ง เมืองชายฝั่งโดนหนักหลังๆนี้ เกาะเริ่มกังวลใจ ถ้าโดนก็โดนหนักเลย หรือไม่โดนก็ไม่โดนเลยแกก็ตกหน้าตาเฉยอยู่ในทะเลมองไปก็เห็นนะตกอยู่นั่นแหละแต่มันไม่ตกบนฝั่งฉันก็ไม่รู้จะไปเอาน้ำจืดนั้นมาได้ใช้ได้ยังไง นี่เห็นไหมว่าภาวะโลกร้อนแค่อุณหภูมิเดียวเนี่ยเปลี่ยนอะไรไปตั้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
คนที่อยู่ใน ดวงดวงจะโดนน้ำก็จะท่วม ดวงจะไม่ได้น้ำ ก็จะแล้งละทีนี้ แม้กระทั่งปีนี้นะปีลานินญา เราก็พบว่าฝนจะชุกมากขึ้น สำหรับพวกจังหวัดที่อยู่ขอบขอบของประเทศ
อืม
ขอบบนขอบล่าง แต่พวกอยู่กลางๆเนี่ย ฝนมาไม่ค่อยถึงนะ
ไม่ได้หมายความว่าเราจะแล้งน้อยลง ที่ฝนตกช่วงนี้เยอะ
ไม่ได้แปลว่าเราจะแล้งน้อยลง อาจจะมีปริมาณน้ำฝนรวมทั้งประเทศอาจจะเพิ่มขึ้นในปีลานินญาก็จริง แต่จะมีบางพื้นที่เป็นหย่อมๆที่
ๆครับ อืม
ฝนก็ไม่ลงแกอยู่ดี นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ก็เลยทำให้บางแม่น้ำ บางคลองแห้งขอดไปเลยทั้งๆที่อีกพื้นที่หนึ่งโอ้โหน้ำท่วมเลยกำลังหาวิธีระบายน้ำกันอยู่
ครับ
ก็จุดนี้ก็เป็นตัวที่สอง ถัดไปก็จะเป็นว่า นี่ผมไปเห็นกับตานะ ผมลงไปในนามเลขาธิการมูลที่อาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยลงไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเคยมีน้ำท่วมเป็นประจำ เพราะว่าเขาหลวงนครศรีธรรมราชเป็นเขาที่มีขนาดใหญ่สูงด้วย
ครับ
เพราะนั้นมันก็จะดักลมดักฝน ฝนก็จะลงมา และด้านที่ลงมาหาอ่าวไทยนั้นเนี่ย มันเป็นด้านที่มีขอบชายฝั่งอยู่ไม่มากนัก เพราะฉะนั้นลงมาปริมาณน้ำมาจากภูเขามหาศาลเนี่ยมันต้องไปหาทะเลเนี่ยมันก็เลยทำให้ระหว่างทางที่น้ำมันจะต้องไปเนี่ยเลยท่วมระบายไม่ทัน เป็นอย่างนี้มาเป็นเวลานาน
อืม
ก็ปรากฏว่าพอการรถไฟแห่งประเทศไทย เขาเห็นประเด็น เขาก็เลยไปสร้างสะพานรางรถไฟแทน คือรื้อตัวคันคันทางที่มันนูนๆขึ้นมารื้อออกจำนวนหนึ่งแล้วใส่เป็นสะพานรถไฟแทน น้ำย่านนั้นไม่ท่วมอีกเลยครับ
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าการบดอัดดินของการทำคันดินเพื่อจะให้รางรถไฟวางได้เนี่ยเขาบดอัดแน่นมากครับ น้ำมันก็ลอดแทบไม่ไหวเหมือนกัน
อืม
มันก็คาอยู่อย่างนั้นฟากหนึ่งก็จะแห้งไปเลยอีกฟากหนึ่งก็ท่วมไปเลย แล้วถ้ารอท่อลอดท่อลอดแป๊บเดียวก็จะมีกิ่งไม้ขนาดใหญ่ไปอุดมันมันก็ลอดไม่ค่อยได้
อืม
ต้องทำเป็นระดับสะพานเพราะท่อลอดนี่เอาไม่อยู่ ก็จะทำให้เป็นอันนึงนะคุณจิระนะว่า นวัตกรรมเรื่องสะพานเนี่ยจะสำคัญขึ้นเรื่อยๆกับหลายพื้นที่เพราะเธอต้องการรีบระบายน้ำให้เร็ว ท่อลอดเคยถูกใช้มาเป็นเวลานานแล้วและปัจจุบันเนี่ยขนาดไซส์ของท่อลอดมันก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแล้วนะ
อืม
มันก็จะมีปัญหาว่าเวลาน้ำมันเดินทางมามันไม่ได้มาแต่น้ำมันเอาเลนและหนักกว่านั้นมันคือมันเอากิ่งไม้
อืม อือฮึ
ขยะและอื่นๆมาด้วยแล้วมันก็ไปติด
ครับ
อันนี้ไซส์ใหญ่นะไซส์เล็กเอาง่ายๆอาทิตย์ที่แล้วน้ำท่วมแถวบางเขนฝนลงแค่วันเดียวเต็มเลยไปลื้อดู
เมื่อ เมื่อสอง วันก่อนนี้ ท่วมที่ เอ่อ แจ้งวัฒนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
โอ้โฮ ท่วมหนักเลยครับ
มีสองคำอธิบายเรื่องนี้ เรื่องที่หนึ่งเอาบางเขนก่อนเพราะก็อยู่ใกล้แจ้งวัฒนะนะ
ครับ
พบว่ามีงูเหลือมเข้าไปติด
อ๋อใช่
อยู่ในอยู่ในปั๊มน้ำ
อืม
ที่เขาจะต้องสูบออก
ครับ
มันก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาหรอกตายแล้วล่ะกิ่งไม้ลากมันมาเรียบร้อยเลยเพราะเขาเวลาน้ำมันเคลื่อนนะมันก็ลากทุกอย่างมาก็เลยไปพบงูเหลือมตัวเบิ่มเลยไปติดน้ำก็เลยไปต่อไม่ได้โทษงูเหลือมไม่ได้หรอกโทษเรื่องว่าไซส์ของท่อและกระบวนการสกัดไม่ให้ของพวกนี้มันเข้าไปในท่อเนี่ย
ครับ
มันยังต้องทำอีกอันที่สองก็คือที่แถวแจ้งวัฒนะผมก็ไปไปพูดไปบรรยายที่สถาบันพระปกเกล้านะครับก็ต้องออกมาก็ต้องเผชิญกับน้ำท่วมทาง
อืม
ได้รับคำอธิบาย จากท่านอาจารย์รอยนจิตดอนท่านก็เป็นกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพาท่านบอกว่า
อืม
จริงๆแล้ว แถวนั้นมันไม่ควรจะท่วมได้ขนาดนี้
อืม
ท่านบอกเขาท่านก็เลยดูเรดาร์อากาศท่านเลยพบว่า เนื่องมาจากไอ้เรื่องลมข้าม เส้นศูนย์สูตรนี่แหละ
อ๋อ เหรอครับ
ลมที่ข้ามเส้นศูนย์สูตรมันดันมาเรื่อยๆไม่มันหลุดรั่วมาเนี่ย แล้วมันก็เลยทำให้เกิดแนวปะทะของลมสองด้านคือลมเหนือคือลมจากเหนือ ความเย็นจากจีนแล้วก็ความชื้นจาก
ครับ
มหาสมุทรอินเดีย มันเข้าไปปะทะกันและแนวพบกันของมันนั้นเนี่ย บางช่วงมันพาดเวลามันมันก็ไม่อยู่นิ่งหรอกมันก็คาดไปพาดมาแล้วบางช่วงมันไปพาด
อืม
กรุงเทพมหานครในท่อนบนตอนบน ตอนเหนือ ก็เลยทำให้ ทั้งฝนและฝุ่น เกิดขึ้นในเวลาพร้อมๆกัน เพราะอากาศมันมาชนกันมันเลยนิ่ง
โทษ โทษกรมทางหลวงไม่ได้ใช่ไหมครับว่า ทำ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำทางไม่ดี แจ้งวัฒนะน้ำเลยท่วมเยอะ
ไม่ไม่
<chuckles>
ถ้าอาจจะมีซ่อมตรงซ่อมทางซ่อมผิวอะไรนี่เป็นเรื่องหนึ่งนะ คือเวลาน้ำมันโดนพื้นของผิวจราจรเนี่ย น้ำมันไม่ได้นิ่งๆนี่ รถมันต้องวิ่งผ่านเพราะฉะนั้นแรงของน้ำที่ไปกระแทกเนี่ยมันก็จะทำให้อะไรก็ตามที่ปริแตกอยู่แล้ว มันจะแตกมากขึ้น แล้วน้ำมันก็จะมีวิธีในการถูกแรงดึงดูดของโลกดูดมันลงไปมันก็จะลงไปในซึมลงไปไอ้ตอนซึมลงไปมันขยายไอ้รอยแผลนั้นเพราะนั้นตอนสร้างก็ดีหรอกกดอัดก็ดีหรอกแต่ว่าพอน้ำมันลงไปแช่แล้วแล้วรถไปกระแทกมันจะเรียกในภาษาอังกฤษที่ว่า pothole ก็คือไอ้เป็นหลุมอะเวลารถตกหลุมต้องตูมแล้วก็มีน้ำกระจายออกมานั่นแหละ
อืม ครับ
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันมาจากการที่น้ำมันมันเซาะไอ้ข้างใต้
ครับ
น้ำมันเซาะข้างใต้ แล้วนานวันเข้าเนี่ย มันก็จะค่อยๆหย่อนตัวลงไป
อืม
แล้วกลายเป็นหลุมพอเป็นหลุมทีนี้แรงกระแทกมันเหมือนเอาค้อนทุบละ
อืม
ลดน้ำหนักเยอะๆทุบตูมลงไปแล้ววิ่งมา แล้วไม่ทันหลบการกระแทกจาก แนวแนวระนาบก็มีด้วยน้ำหนักกดก็มีด้วย ก็ทำให้ไอ้หลุมนั้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น น้ำก็ยิ่งขัง พอน้ำยิ่งขังก็ยิ่งกัด
อืม
แต่ว่าที่คำอธิบายเมื่อสักครู่ก็คือว่าแนวทดสอบแรงลมระหว่างลมเหนือลมตะวันออกเฉียงเหนือกับลมตะวันตกเฉียงใต้มันสู้กัน นานขึ้นพอนานขึ้นสังเกตสังเกตนะครับ
ครับ
บางวันนี่เรารู้สึกอ้าวมากเลยลมไม่มี
ครับ
คำอธิบายนี้ก็อธิบายไปถึงตรงที่ความรู้สึกอ้าวนั้นด้วย เมื่อ แรงลมสองตัวมันมาเจอกันมันดันกันอยู่
อืม
มันก็ทำให้ฝุ่นมันเลยคา
ครับ
การยกตัวของไอความร้อนก็คา เพราะมันเป็นเหมือนเพดานมาขวางอยู่เหมือนมีฝ้าเพดานกดต่ำลงมา ที่ไม่ใช่ฤดูหนาว
ครับ
แล้วมันก็เลยทำให้เอ๊ะ ทำไมมันถึงร้อนเอาอ้าวอย่างนี้แล้วสองเอ๊ะทำไมค่าฝุ่นแถวนั้นมันขึ้นสูงมากขนาดนี้
อืม
นี่ก็เป็นคำอธิบายที่มาจากท่านอาจารย์รอยนนะฮะ
ครับ
ผมก็เห็นว่าอืมนะ เราทำงานเรื่องสภาพภูมิอากาศเนี่ย เรา เราคงไม่ได้สามารถมองแค่เผินๆว่าอ๋อจราจรมันรถติดฝุ่นมันเลยเยอะ มันคงไม่ใช่คำตอบง่ายๆแบบนั้นเฉยๆอีกต่อไปแล้ว
ครับ โอ้ ถ้างั้นการแก้ไข
นี่นี่มีคน
มันยังมองไม่เห็นหนทางนะครับ จะแก้กันได้ยังไง รับมือกับมันยังไงครับ
ความรู้อะ คุณจิระมันต้องใช้ความรู้การสังเกตข้อมูลมีเยอะนะเพียงแต่ว่าข้อมูลมันเยอะมากจนล้นจนกระทั่งไม่รู้จะเอาอะไรผสมกับอะไรเพื่อมาอธิบายอะไร
ครับ
และพออธิบายเนี่ยนะ ก็ต้องเสี่ยงดวงนะคุณจิระ เพราะว่ามันไม่เคยปรากฏมาก่อนไงอุณหภูมิแบบนี้มันไม่เคยปรากฏมาก่อน
อืม
มันก็อธิบายไปด้วยข้อสันนิษฐาน มันอาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างแล้วก็จะมีคนวิจารณ์ก็จะมีเกรียนเข้ามา
อืม
แย้ง เพราะฉะนั้นถ้าจะมีคนกลัวก็จะเลยถอยเลยก็จะปล่อยให้มันเป็นอย่างเงี้ยให้มันเป็นอย่างเงี้ยก็ไม่กล้ายื่นคอออกไป
อืม
ไอ้คนที่ยื่นคอออกมาก็จะถูกวิจารณ์อันนี้เข้าใจได้นะครับเรื่องภูมิอากาศเนี่ยเหมือนกับที่ผมเองก็ต้องยอมรับว่า พวกเราก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เคยบอกว่าโอ้ยทำไมกรมอุตุนิยมของเราคาดการณ์พยากรณ์อะไรแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นสักที
อืม
เป็นส่วนใหญ่นะในขณะที่ทำไมเวลาที่ไปอยู่ญี่ปุ่นเยอรมันไปอเมริกาเขาพยากรณ์ออกมาแล้วมันแหมมันแม่นเป๊ะอย่างนี้นะเขาบอกพรุ่งนี้สิบโมงครึ่งที่ เขตนี้จะมีฝนตกเออมันก็ตกจริงๆสิบโมงครึ่งเป๊ะเลยนะ เมื่อไปประชุมกับกรมอุตุนิยมวิทยาจริงๆจึงได้รู้ว่าคอมพิวเตอร์ก็ชุดเดียวกันครับสเปคเดียวกัน
อา
ซอฟต์แวร์ก็ชุดเดียวกัน เพียงแต่ของเขามีงบอัปเดต ของเรามีงบอัปเดตบ้าง
อ้อ อืม
อ้าวไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร แต่เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งแต่อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องว่า ท้องฟ้าของเขตศูนย์สูตรกับท้องฟ้าของเขตที่เป็นอากาศสี่ฤดู
อืม
ความสูงของชั้นบรรยากาศไม่เท่ากันต่างกันมากด้วย
อา
ถ้าคิดเป็นเหมือนตึกนะ ตึกที่อยู่ตรง ตึกที่เรียกว่าชั้นบรรยากาศเหนือท้องฟ้าของเราขึ้นไปเนี่ย ตีซะว่าสูงขึ้นไปประมาณร้อยชั้นก่อสร้าง แต่ของบ้านเขาอาจจะประมาณเจ็ดสิบชั้นก่อสร้าง
อืม
นี่คิดแบบ ง่ายๆนะ
ครับ
เพราะนั้นเวลาที่ส่องขึ้นไปเนี่ยเรดาร์ตัวเดียวกันมองขึ้นไปเอามาอ่านข้อมูลเนี่ยเพดานมันเตี้ยกว่ามันก็จะอ่านข้อมูลได้ชัดกว่า
อืม
แล้วก็ บรรดาฝุ่นความชื้นลมและอื่นมันก็กอดกันอยู่ใน จอแสดง ทางธรรมชาตินั้นเนี่ยมันเตี้ยกว่า ของเราสูงมากจนกระทั่งเครื่องอ่านที่ออกแบบมาโดยพวกกลุ่มสี่ฤดูเอามาใช้กับบ้านเรา
อืม
ถ้าให้แกที่อ่านแม่นๆมาอ่านที่บ้านเราแกก็จะพอๆกับเรานั่นแหละ นี่ ส่วนว่าอัปเดตซอฟต์แวร์ถ้าเราอยากจะอยู่กับภาวะภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงให้แม่นขึ้นจริงๆเราต้อง
ครับ
อัดงบพัฒนาซอฟต์แวร์
อืม
แล้วก็อัปเดตอัปเกรด อย่าไม่อย่าอย่าว่าแต่คอมพิวเตอร์ซูเปอร์คอมรุ่นนี้เลยนะคุณจิระนะ คอมที่พวกเราใช้กันอยู่ตามบ้านนี่แหละ ปีนี้นะเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ย
ครับ
ซอฟต์แวร์แทบส่วนใหญ่ของพวกเราที่เป็น Android เนี่ย มันใช้ของ Microsoft ใช่ไหม
ใช่ครับ
Windows
กูเกิล
มันเป็น Windows สิบเอ็ด แล้วนะครับ
ครับ
แปลว่า Windows สิบเอ็ด มันจะทำให้เครื่องเก่า ฮาร์ดแวร์เก่าเนี่ยมันอัปเกรดต่อไม่ได้แล้วมันไม่ไหวมันแบกไม่ไหวไง
อืม ต้องซื้อใหม่
ตอนนี้มีการพยากรณ์นะเป็นหลายๆร้อยล้านเครื่องนะของโลก
อืม
ที่มันจะแบบหมดฤทธิ์ไปเลยอ่ะมันมันไปต่อไม่ได้
ครับ
นี่ เพราะนั้น นั่นแค่ตัวฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นะแต่ว่าภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงสุดขั้วอันเนื่องมาจากโลกร้อนขึ้นนะนั่นก็เป็นของที่มนุษยชาติไม่เคยเจอไซส์นี้มาก่อนนะ
ครับ
เราจึงต้องใช้ความรู้เยอะกว่าเก่ามากเลยครับ
ต้องลงทุนอีกเยอะเลยครับในการที่จะ
เยอะ
ได้ความรู้เหล่านี้มา
เยอะมากเยอะมากแต่ตอนนี้ที่ ที่ anti-climax หน่อย คือประธานาธิบดีทรัมป์ ซึ่งเป็นที่คาดการณ์นะว่าท่านมีแหล่งเงินทุนในการหาเสียง มาจากกลุ่มบริษัทฟอสซิล ก็เลย ต้องพาให้ท่านเล่นละครฉากใหญ่
อืม
ให้ชาวอเมริกันและโลกดูว่า
โลกไม่ร้อน
ไม่ ท่านไม่เชื่อโลกไม่ร้อน และก็จะต้องขุดไม่ใช่เอาน้ำมันขึ้นมาเท่านั้นนะเอาถ่านหินมาด้วย
อืม ครับ
เพื่อจะรักษาการจ้างงานในสหรัฐ
ครับ
และความสามารถในการแข่งขันไอ้ตรงนี้ก็เป็นทำให้ในขณะที่เราก็ต้องหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ไปด้วยเราก็เจอ การดักทางการเมือง ที่ทำให้ประเด็นทางเศรษฐศาสตร์
แล้วเป็นตัวเร่ง เป็นตัวเร่งให้การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศสุดขั้วมันเกิดขึ้นมากขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ในไม่ช้าตัวนี้มันจะเป็นแบบนั้นเพียงแต่ว่านี่ท่านประธานาธิบดีทรัมป์เพิ่งเข้ามาเนี่ยไม่ยังไม่ถึงสิบเดือนนะ
อืม
ดังนั้นสิ่งที่เคยทำมาในอดีตของพรรคเดโมแครต ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆตั้งแต่โอบามาจนกระทั่งถึงประธานาธิบดีไบเดนนั้นเนี่ยท่านก็ให้การสนับสนุนและให้เงินอุดหนุนประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
ต่อโครงการสีเขียวทั้งหลาย มันก็เลยทำให้มีบุญเก่าไงทำบุญมาสองสมัยของของโอบามาหนึ่งสมัยของไบเดน
อืม
รวมแล้วสิบสองปีมันก็ทำให้เกิดโครงการเยอะนะ สิบเดือนยังล้างไม่หมด แต่มันก็คือเหยียบคันเร่งมาแปดสิบอะตามกติกาแล้วก็เหยียบต่อเป็นร้อยร้อยหนึ่ง พอท่านทรัมป์เข้ามาท่านเหยียบเบรกโครมเลยนะ รถมันไม่ถึงศูนย์นะมันมีแรงเฉื่อยของมันอยู่ มันก็เลยยังไม่เป็น โทษแกได้ทันทีว่าบัดนี้ผลมาจากเธอ
ครับ
แต่ในไม่ช้าเดี๋ยวมันก็ต้องเกิดแบบนั้นครับ
ครับ โอ้ งั้นเราก็ต้องเตรียมรับมือนะครับกับสภาวะภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงสุดขั้วกันในอนาคต แต่ก็ต้องอาศัยองค์ความรู้อย่างที่อาจารย์บอกครับ ถ้าเรามีองค์ความรู้ก็สามารถที่จะเตรียมตัวได้ดีกว่านี้ ป้องกันได้ดีกว่านี้นะครับ
ใช่ครับ ถ้าจะทิ้งท้ายนิดเดียวนะ
ครับ
สำหรับประเทศไทยนอกจากน้ำท่วมภัยแล้งแล้วนะแล้วก็เดี๋ยว ร้อนจัดเนี่ยอีกอันนึงคือชื้น เพราะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นไปในชั้นบรรยากาศนั้นเนี่ยมันคือตัวเลี้ยงเชื้อราครับ
อือฮึ
แล้วงานศึกษาวิจัยเรื่องเชื้อรานั้นเนี่ยยังมีไม่มากคนที่เคยผ่านน้ำท่วมปีห้าสี่มาแล้วจะรู้ดีนะ ว่าเอาเดตตอลฆ่ามันมันก็ไม่ตายนะ
อืม
คือ big cleaning เสร็จแล้วเนี่ย สักพักหนึ่งมันก็โผล่ขึ้นมาตามผนังรั้วกำแพงเลยนะ
ครับ
เป็นเชื้อรา เพราะฉะนั้นเชื้อราเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งเลยครับที่ ถ้าเราคิดว่าสูดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รู้สึกมันอันตราย ทุกคนรู้ว่าเชื้อราน่ากลัวยิ่งกว่านะเพราะมันขยายตัวฝุ่น
ครับ อา
พี เอ็ม นะ คุณสูดเข้าไปเท่าไหร่มันคือปริมาณเท่านั้นส่วนเชื้อรามันเข้าไปปั๊บเนี่ยมันไปเพิ่มปริมาณ
อืม
ตัวนี้แหละครับที่เป็นจุดที่ผมห่วงที่สุดเลยในเรื่องโลกร้อนกับประเทศไทยในเรื่องสุขภาพครับ
ครับ ได้ครับ คงต้องติดตามองค์ความรู้เหล่านี้กันต่อนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันในโอกาสต่อไปนะ วันนี้ขอบคุณคุณวีระศักดิ์ โควสุรัตน์ ประธานสภาลมหายใจกรุงเทพนะครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ